สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะเด้อ มามื้อนี้มีของแซ่บๆมาสู่กินมื้อนี้ ต้มคันแทนา ต้มแห้งคันแทนาแบบนี้ค่ะ ต้มเปื่อยๆเลยค่ะเด้อต้มปักเปื่อยเลยอ่ะ กินกันเลยนะคะเด้อ ผู้เฒ่าก็กินได้เด้อ อืม ผักแกล้มเยอะแยะเด้อค่ะ เยอะแยะมากๆ พี่น้องค่ะ ของมักแล้วเนาะ มันไปซื้อของเขาสั่นเขาให้มาหน่อยๆนึง เปื่อยคักบ่คน สีกเอาเลย อืม อืมครับ ทำยังไงครับ เจียว จะเป็นอย่างไรพี่น้องคะ เจียวดีขมเพื่อเอาล่ะ ขมอยู่แต่ว่าเอาบักนาวใส่น้ำเลยพี่น้องคะ ให้มันหอมบักนาวน้ำ บ้านเฮามันสั่ง จะซื้อเพิ่นแต่มา ส่ำนี้ล่ะ คือว่าแล้วเนาะเนื้องัวตัวหนึ่งมันก็บ่ได้หลาย มากมาย อยู่นี่ ทางนี้เขาเพิ่นบ่กินน่ะ สาเหตุ มันก็เลยไม่ขายให้เฮาเนาะ ว่ากันดอก เพิ่นเพิ่นสิว่า อย่างไรล่ะขาวเองมันสิว่าเด้ พี่น้องเบิ่ง เปื่อยบ่เปื่อย โอ้ตาแซ่บเลยเนาะ พี่น้องเอ้ย แซ่บขนาดเด้อนี่เนาะ พี่น้องเอ้ย จุแก้วแซ่บๆแล้ว เปิดเหตุแล้วห่อน หนาว แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืม เสียงดัง มา จุคำใหญ่ๆสู่มึงกินกันนะ พี่น้อง เอ้ามึงนะคำ แซ่บๆเปื่อยๆนี่ นี่ นี่มันเขาเอิ้นคันแทนาเนี่ยเห็นปะ มาเข้ามากินหม่องนี้กันเนาะ นี่หม่องเขาเอิ้นคันแทนา มา แซ่บ ต้มเปื่อยๆพี่น้องคะอืม อันนี้ก็ต้ม มันเลยสองมื้อละ หมายถึงว่า เขาเลิกงานมา เขาก็มาต้ม ไว้ซาซาต้มซาซา เขาก็ ประมาณจักครึ่งชั่วโมงเขาก็ปิด มื้อรุ่นมาเขาก็ต้มอีก จนว่าเปื่อยขนาดนี้ได้เนี่ย อืม ครับค่ะ ไอ้ผักอะไรอย่างไรเนี่ยด้วยค่ะทุกคนเนี่ย ผักหลายโพด โอ้น้ำเนี่ย ทำ แบบเนี้ย ผู้สาวเพิ่งก็กินไม่ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่า ต้มไปเปื่อยค่ะเนาะ เปื่อยจังเลย ยืดๆต้ม ต้มไปเลยค่ะ มื้อละ บ่ได้ต้มทั้งมื้อทั้งเว้นวันนั้นหรอกว่า แล้วเวียกก็ไปหาเห็ดตัวเนาะ กลับมาจากบ้านมามาบ้านก็มาต้มจักครึ่งชั่วโมง มื้อรุ่นก็ต้มใหม่ บ่ได้ฟ้าวไปแล้วนะค่ะเนาะ แซ่บค่ะ พี่น้องคะ ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องสุขสุขคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามฮักแพงกันคือเก่านั่นล่ะ มีแนวกินแบบแซ่บแนวกินดีๆกับสิมาสู่กินคือเก่าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เฮาก็กิน ต้ม คันแทนาต้มแห้ง จุแก้วดี ดีขมอยู่ค่ะแต่ว่าใส่บักนาวนำเบียงหนึ่งว่ามันได้กินบักนาวหอมๆผักแกงมาเยอะแยะเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพอกันคลิปหน้า ฮักแพงกันคือเก่านั่นล่ะข้อยฮักพวกเจ้าเด้อ